วันนี้นะคะ จะมาแชร์เทคนิคการสอนลูกให้ฝึกให้อภัยแล้วก็ให้ปล่อยวางในเรื่องที่เราโกรธและโมโหมากๆ เพราะว่าความโกรธเนี้ย และความเกลียดชังเนี่ยต่อให้มันจะอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยมันคือความทุกข์แล้วคือทำให้เราอะ ไม่สบายใจอะบางทีถ้าเกิดแบบมันรุนแรงมากเนี่ยมันก็กลายเป็นความเครียดแค้นเกลียดชังไปเลย
เช็ดปากด้วย
แล้วคือแม่ฝ้ายเนี่ยไม่อยากให้ทริสตันเนี่ยต้องอยู่กับความโกรธแล้วก็ต้องเกลียดคนโน้นคนนี้ไปตลอดอะ
ทำท่าเจ็บปาก
คือถ้าเกิดมันมีวิธีที่จะช่วยให้เขาเนี่ยคลายจากความโกรธได้ คือมันก็ดีอะเพราะว่าการที่เขาให้เขาหายโกรธเองเนี่ยมันก็อาจจะยากบางทีเราก็ต้องสอนลูกว่าความโกรธเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์ใดๆกับเราเลยนะมันเป็นมันเป็นความทุกข์จริงๆอะ
เปิดเสื้อ
ที่แบบทำให้เราไม่มีความสุขแล้วคือทำอะไรเราก็ไม่สามารถที่จะ let go ไปกับมันได้ ถ้าเราฝึกให้อภัยเขาบ่อยๆ ต่อให้เราจะโกรธมาก แต่คือเราคิดว่าโอเค
ไม่อ่ะนี่เจ็บ
ไม่เป็นไรให้อภัยเขาไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเรายิ่งฝึกทำได้บ่อยแค่ไหนเนี่ย เราก็จะปล่อยวางได้เร็วแค่นั้น แล้วเราก็จะมีความสุขในชีวิตเรามากขึ้น
หลังจากที่ทริสตัน เอ่อพลาดโดนเตะปากแล้วปากแตกตอนที่ซ้อมเทควันโดทริสตันก็โกรธคือข้างในเนี่ยโกรธมาก แล้วคือยิ่งยิ่งโกรธเนี่ยก็คือยิ่งไม่อยากเห็นหน้าคู่ต่อสู้ทั้งๆที่มันคืออุบิเหตุมันคือการพลาดที่เขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วคือทริสตันก็คือแบบโกรธถึงขั้นแบบ ถึงขั้นเลเวลเกือบเกลียดอะ หรือเกลียดไปแล้ว
ไปแล้ว
เกลียดไปแล้วใช่ไหม คือเพื่อนไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ แต่ทำไมทิตันถึงโกรธแล้วคือคิดว่ามันไม่ใช่กีฬา มันคือกีฬา
มันเจ็บอ่ะ
แล้วคือเวลาถ้าเกิดไปต่อยมวยหรือเรียนเทควันโดหรือแพ้อะไรอย่างเงี้ย
เจ็บมาก
คือทิตันจำเป็นที่จะต้องโกรธคู่ต่อสู้ไหม
เออมาก
แล้วทำไมเคสนี้ถึงต้องโกรธ
เขาเตะเข้าหน้าแรงมาก
เอ้า ก็คือถ้าเกิดไปแข่งจริงๆแล้วเขาเตะเข้าหน้าแรงมากแบบเดียวกันแล้วฟันหลุดกระเด็นอย่างเงี้ยทำไง
ยกเลิกไม่แข่งไม่เล่นเทควันโดอีกตลอดกาล
คือ give up ไปเลยใช่ไหม
มันลงเล่นเหรอแค่เขา
คือทำไม ทำไมถึงไม่สู้อะคะ
มันเจ็บอ่ะ
ถ้าเกิดหายเจ็บแล้วสู้ไหวไหวไหม ตอนนี้มันยังแหยงๆอยู่ใช่ไหม
แสบไม่หายเลยร้อนในใหญ่มาก
คือเวลาทานข้าวเนี่ย คือทุกมื้อ เช้ากลางวันเย็น คือทานไปเนี่ยก็จะบ่นแบบเจ็บแสบแสบปาก เพราะข้างบนเนี่ยเป็นร้อนในอันประมาณเท่าเนี้ย ปากล่างคือช้ำ แล้วปากบนก็คือเป็นร้อนในด้วย แต่สิ่งที่มามีอยากสอนทริสตันก็คืออยากให้ลูกให้ให้อภัยเขา เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจต่อให้เขาจะไม่ได้ขอโทษ หรือเขาจะไม่ได้แคร์เรา เราก็ต้องให้อภัย เพราะว่าอะไร
เพราะว่า
ไม่ให้อภัยใช่ไหมเพราะว่าคนที่ทุกข์ก็คือตัวเราไง คือที่ตั้นจะอยู่กับความโกรธแค้นเครียดแค้นความไม่พอใจไปตลอดชีวิตมันไม่ได้ มันมีก็เลยอยากให้ลูกไปเผชิญหน้ากับความจริง อยากให้ลูกไปเจอเขาแล้วก็เขาไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไร เขาไม่แคร์เขาไม่ได้สำนึกก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราให้อภัยตัวเราเองก่อน ถ้าเราให้อภัยตัวเราเองได้เราก็ให้ให้อภัยเขาได้ แล้วคือข้อดีของการที่ลูกได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คืออะไรบ้าง
จากการปล่อยวาง
ปล่อยวางลูกก็อดทนแล้วคือต่อไปอ่ะลูกก็จะต้อง
ให้อภัย
ฝึกหลบให้เก่งขึ้นใช่ไหม ฝึกหลบให้ไวขึ้นเพราะบางทีมันคือการต่อสู้คือการที่ไม่ได้ตั้งตัวเนี่ยแหละคือการที่ทำให้เราเสียแต้มแต่ถ้าเราฝึกไวขึ้นแล้วหลบเป็นขึ้น เราก็จะพลาดน้อยลงเพราะเราเคยเจ็บตัวมาแล้ว ดังนั้นคืออยากให้เป็นบทเรียนอ่ะ อืม ทำได้ไหมคะค่อยๆปล่อยวางค่อยๆค่อยๆให้ให้อภัยเขา ทำไมอะคะ ค่อยๆให้อภัยเขา เพราะว่า ลูกจะโกรธเขาอีกเป็นอาทิตย์เป็นเดือนไม่ได้แล้วคือมันก็กลายเป็นความเกลียดชังเป็นความแค้นแล้วคือคนที่ไม่มีความสุขคือใครคือเขาหรือคือเรา
เรากับเขา
ใช่ก็คือเขาก็อาจจะแบบไม่กล้ามองหน้า
เอ๊ะ แล้วของเขา แต่ของเขามามองหน้า แบบมองหน้าแบบยังไงอะ ผมกล้าถ้าอยากมองผมมาแต่แบบ แล้วแบบ แล้วแถมเขาก็ไม่ขอโทษอีกด้วยนะแต่ก็
แต่คริสตัน คริสตัน เลือกเลือกที่จะเป็นเด็กที่มีความสุขหรือเป็นเด็กที่ไม่มีความสุขในในชีวิต
ตอนนี้ยังเศร้าไม่หายเลย
หายได้แล้ว หายได้แล้ว มันเป็นบทเรียนแล้วมันเป็นประสบการณ์นะคะ วันเนี้ยเรายังแบบเป็นเด็กอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นแมตช์ที่ใหญ่ขึ้นเจ็บหนักขึ้น เดี๋ยววันหนึ่งลูกก็ลืมแต่ยิ่งลูกให้อภัยได้เร็วเท่าไหร่ลูกก็ลืมแล้วเราก็จะไม่ได้แบบ แค้นเคืองอะไรต่อกันเขาก็ใช้ชีวิตของเขาเราก็ใช้ชีวิตของเราเราก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันเจอหน้าก็เออ แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าอ๋อเขานิสัยแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเขาไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ไหมอะ ฝึกค่อยๆฝึกไปได้ไหม เพราะว่าการให้อภัยมันช่วยอะไรบ้างไหนเล่าให้มามีฟังสิ
ไม่เคยรู้เลย
ก็เพิ่งสอนไปไงว่าการให้อภัยอ่ะ มันทำให้เราอ่ะ ปลดล็อก แล้วเราก็ move on ได้เร็ว เขาจะดีหรือไม่ดีก็เรื่องของเขา แต่เราดีไง คือเรา happy แล้วอ่ะ เราก็ไปเล่นกินข้าว แต่ทุกครั้งที่เราทานข้าวแล้วเราเจ็บปาก เราก็แบบไม่เป็นไรช่างมันเรียนรู้ไป เดี๋ยวก็หาย โชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านี้ ก็คือเปลี่ยนความคิดลบให้กลายเป็นความคิดบวกว่าแบบ เดี๋ยวก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่สามารถติดกับความทุกข์ได้ตลอดกาลไง โอเคไหม เป็นนักสู้ไหมคะ ถ้าเกิดทริสตันจะเป็น Dragon Warrior เป็นนักรบมังกร ทริสตันก็ต้องปล่อยวางให้ได้เร็วอ่ะ ไม่ยึดติดอยู่กับอารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์เสียใจอ่ะ move on ให้เร็ว เราก็ไปได้เร็ว โอเคไหม?